สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่ให้กับคนวันเสาร์ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของเดือนกุมภาพันธ์ ก็ต้องขออนุญาตชี้แจงนิดนึงเนาะ คลิปนะคะไม่ได้ใช้ชื่อของผู้ใดผู้หนึ่งในการตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ พลังงานทั้งหมดอาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังวันที่ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ แล้วก็พลังงานทั้งหมดอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกับคลิปที่ผ่านมาก็ได้นะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นแค่บางส่วนของคนวันเสาร์ อาจจะเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนวันเสาร์ที่เกิดมาร่วมกัน นะคะ ทั้งหมดเลย อืม บนโลกเราคนวันเสาร์บางทีก็มีเป็นล้านๆคนเนาะ อืม ใช่ไหมล่ะเอ่ย เอาละทีนี้ใครสนใจติดต่อดูดวงก็แอดไลน์สอบถามค่าครูแล้วนัดเวลากันก่อนนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานทั้งหมด สิบห้า ใบที่คุณได้รับนะคะ ใบแรกคุณได้ เด็กถือไม้เท้า ราชินีถือถ้วย ราชินีถือดาบ เก้าดาบ ห้าเหรียญ ในส่วนของคนวันเสาร์เองคุณได้ สิบ เหรียญ สี่ถ้วย ราชาถือไม้เท้า เมจิเชียน แล้วก็เก้าเหรียญ ในส่วนของคนรักคนวันเสาร์นะคะ เจ็ดดาบ แฮงแมน อัศวินถือไม้เท้า เดวิล และสุดท้ายเป็น เทมเพอเรนซ์ นะคะ อืม จริงๆต้องขออนุญาตแยกตามประเด็นนิดนึงนะ นะคะ ค่อยๆพูดกันไปเนาะ จะได้ไม่งง อาจจะมีทั้งคนวันเสาร์ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ตาม แต่ว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยานะคะ แล้วก็ในกรณีของคนที่อาจจะเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันแต่ว่าแยกกันอยู่ในเรื่องของการงาน แล้วก็สุดท้ายที่มีปัญหาทะเลาะกันนะคะ ปัญหาทะเลาะกันแล้วก็อาจจะแยกกันอยู่ได้สักพักนึง หรือว่าเพิ่งแยกกันอยู่ได้แค่วันสองวัน อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เอาละ ต้องขอแสดงความยินดีกับคนวันเสาร์หลายๆคนก่อน เพราะว่าช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หรือก่อนหน้านี้ รู้สึกว่าการเงินคุณแน่นมากๆนะคะ อ่า อย่าลืมด้วยนะว่าตำแหน่งไพ่อาจจะสลับกันนะคะ อ่า คนวันเสาร์ นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะ หรืออาจจะเป็นคำสั่ง จาก บุคคลที่คุณเคารพนับถือนะคะ หรืออาจจะเป็นบุคคลในครอบครัว อาจจะเป็นข่าวคราวนะคะ อย่างเช่น คนที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ จะมีผู้ใดผู้หนึ่งท่านอาจจะไม่สบายท่านป่วยนะคะ หรืออาจจะเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับการได้รับมรดกนะคะ ในเรื่องของการเงิน อืม สิ่งปลูกสร้างที่ดินนะคะ ได้หมดเลย ทำให้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะต้องเดินทางไปกลับ นะคะ บ้านกับ อืม ที่ที่คุณอยู่กับคนรักของคุณนั่นเอง มันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่คุณต้องไป เพราะว่าหนึ่งคนที่บ้านคุณเห็นสมควรแล้วว่าคุณเองจะต้องได้รับในเรื่องราวของมรดกที่ดินการเงินอะไรก็ตามเนี่ยเนาะ นะคะ แล้วเขาเชื่อว่าคุณเองจะเป็นคนที่ฉลาดและบริหาร ได้ดี นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะ คุณอาจจะต้องเดินทางไปดูแลท่านสำหรับท่านที่ป่วยอยู่ หรือนะคะ อาจจะต้องไปจัดการเรื่องราว นะคะ ในเรื่องของ การเงินนะคะ ที่ดินบ้านที่ได้รับเนี่ยให้เรียบร้อย ภายใน เดือนนี้นะคะ หรือให้เร็วที่สุด หลายๆคนนะนะคะ ช่วงนี้ก็เลยค่อนข้างเหนื่อยหนักมาก เดินทางเที่ยวไปเที่ยวมานะคะ เหนื่อยนะ อาจจะนอนไม่พอก็ต้องระวังในเรื่องราวของสุขภาพ แต่ นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าการเงินแน่นมาก แน่นสุดๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเองอาจจะลืม นะคะ ลืมดูแลคนที่บ้านนะคะ คนที่เป็นคนรักของคุณ ที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งที่คุณจะต้องทิ้งเข้ามาแล้วก็ อืม ไปจัดจัดจัดการธุระนะคะ เรื่องราวส่วนตัวของคุณเอง แต่ทีนี้เนี่ยสิ ปัญหามันเกิดขึ้น นะคะ เพราะว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริง ต้องบอกจริงๆเลย เพราะว่าไพ่ใบแรกก็เจ็ดดาบ นะคะ แถมมีพี่เดวิลท่านมาอีกอย่างเงี้ยนะนะคะ ก็จะบอกว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริงจริงๆ เขาหรือเธอนะคะ ที่เป็นคนรักของคนวันเสาร์ เขามีบางอย่างหรือบางสิ่งที่อยากจะทำมาตั้งนาน ต้องบอกอย่างนี้จริงๆนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวอะไรแน่นอนที่มันไม่ดี นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของอบายมุข เป็นเรื่องราวของการผิดศีล อาจจะเช่นว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเข้ามาเลย หรืออาจจะเป็นแบบ อ่า ต้องบอกว่าแค่คืนเดียวแล้วจบ แต่ แต่ต้องบอกนะคะว่าคืนเดียวแล้วจบเนี่ยมันเด่นมากๆ อืม ไม่มีอะไรผูกมัด นะคะ ทางด้านแบบ อ่า จิตใจกันแบบยาวนาน แค่แบบมาแล้วไป one night stand นะคะ อืม หรืออาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพนันนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเสพติด อะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดี เป็นพลังงานที่ด้านลบมาก นะคะ ถ้ามันไม่ดี แบบนี้แหละ เขาถึงต้องแอบทำไม่ให้คนรู้ นะคะ อืม แต่ทีนี้เนี่ยลักษณะการไปของเขาเนี่ย เขาจะไปแล้วกลับ อย่างรวดเร็วนะคะ คุณเองอาจจะไม่สามารถจับผิดนะคะ หรือสงสัยเขาได้เลย แต่สิ่งหนึ่งนะ ให้คุณลองสังเกตว่าเขามีอาการเหมือนคนอดหลับอดนอนไหมนะคะ เป็นคนรู้สึกแบบเบลอๆช่วงนี้นะ เหมือนนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลงหลงลืมลืมนะคะ พูดจาแบบ อืม จับต้นชนปลายไม่ได้ นะคะ ก็คือเป็นคนที่เหมือนลักษณะ สติสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ต้องบอกอย่างนี้เลย แต่ถ้าจับได้ ถามว่าถ้าคุณจับได้ เรื่องราวจบไหม จบ แต่คุณต้องใช้ความเด็ดขาดนะคะ ต้องใช้อะไรที่มันเป็นประกาศสิทธิ์มากๆเลย นะคะ อืม ไม่งั้นนะ ปัญหานี้นะคะ มันจะไม่จบไม่สิ้นนะคะ มันจะทำให้คุณเครียด ทำให้คุณวิตกกังวลนอนไม่หลับ จะต้องตามเที่ยวนะคะ อ่า เที่ยว ไล่ถามว่าเขาอยู่ไหนไปไหนนะคะ ต้องติดใจโทรเช็คโทรตามตลอด ทั้งๆที่จริงเนี่ยคุณก็มีความสุขนะ ถ้าคุณอยู่คนเดียว นะคะ แต่ว่ากลายกับ อ่า ขอโทษนะคะ กลับกลายเป็นว่า อ่า ฉันจะต้องมาปวดหัวอีกเรื่องนึงแทน สะสางเรื่องนึงไป อีกเรื่องนึงเข้ามาแทน จะเป็นลักษณะเหมือนทุกขลาภอะเนาะนะคะ ได้บางอย่างมานะคะ ต้องมาปวดหัวอีกเรื่องนึงแทน อืม แต่ทีนี้สำหรับใครที่แยกกันอยู่ ด้วยเรื่องราวของการงานนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์คุณยังดีอยู่ไม่ได้เลิกกันนะ เรื่องราวอาจจะไม่ได้ต่างกันนะคะ ตรงที่ช่วงนี้คุณอาจจะวุ่นวายอยู่กับครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณ มีความสุข มากๆ ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุข ด้วยแปลกประหลาดมาก เออ ทำไมอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกแบบสบายใจ นะคะ จนแบบ อ้าว ตอนนี้ฉันโสดเหรอ หรือว่าฉันเป็นโสด ก็งงๆไป งงๆกันไปเลย นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายๆคนอาจจะอยู่คนเดียวแล้วแบบ หนึ่งนะคะ อ่า ในเรื่องของงานบ้าน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณก็ต้องดูแล แค่ในส่วนของคุณ แต่ถ้าเวลาอยู่ด้วยกันอย่าลืมเนาะ บางคนจะจะต้องดูแลในเรื่องของเสื้อผ้า อาหารการกิน ทุกอย่างเป็นสองเท่า แต่พอแยกกันอยู่บางคนก็บอกว่า ก็แยกกันอยู่มาสัก สักพักนึงแล้วนะ นะคะ แต่ ความรู้สึกนี้มันจะเพิ่งเกิดขึ้นมากๆนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะรู้สึกได้ ได้ ได้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะคะ อืม จนกลัวด้วยซ้ำว่าการกลับไปอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะดีจริงๆไหม นะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องระวังนะนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่อยู่ด้วยกันหรือแยกกันอยู่ในเรื่องของการงานเนาะ นะคะ ก็มีโอกาสได้สูงว่าเขาเองนะคะ ก็จะไปทำอะไรแล้วก็ล่อๆนะคะ อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ควร เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องอ่าสืบข่าวกันหน่อยนะคะ อ่านะนะคะ แล้วก็ เช็คดูให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งอยู่ดีก็ตัดตัดรอนกันไปนะคะ อ่า ยังไงก็ต้องให้โอกาส ต้องดูตัวเองด้วยว่า ครอบครัวนะคะ คุณก็ต้องรักษา สภาพจิตใจคุณ คุณโอเคไหม คุณไหวไหม นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดหน่อยนะคะ อ่า อย่าเก็บเอาไว้อย่างเดียวนะนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นความเครียด แล้วก็จะทำให้มันต้องบอกว่ายืดเยื้อยาวนานนะคะ อ่า มัดไว้แล้วเนี่ยจะยืดเยื้อยาวนาน จนถึงวันหนึ่งวันใดนะนะคะ จะจบกันแบบไม่สวยด้วยนะคะ ก็คือ คนหนึ่งเดินจากไปเลย อีกคนหนึ่งจะง้อยังไงก็ตาม นะคะ จะเห็นสภาพเขาเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม เราก็ไม่เอาแล้ว เพราะเรามีความสุขกับตัวเราอยู่แล้ว แบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ อืม สุดท้ายสำหรับคนที่ทะเลาะกัน แล้วก็แยกกันอยู่ ได้สักพักหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นแค่วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ <coughs> ขอไปเนาะ อืม เรื่องราวของคุณก็จริงๆก็จะบอกว่าก็ ไม่ค่อยต่างกันนะคะ ก็คือ คุณอยู่ในอยู่ในจุดของคนที่สามารถอยู่ด้วยตัวของคุณเองได้แล้ว คุณทิ้งความเจ็บปวดโศกเศร้าทุกอย่าง ไปแล้วนะคะ เรื่องราวอดีตที่ผ่านมาที่คุณทะเลาะเบาะแว้งเลิกลากันมา คุณเยียวยาตัวเองได้ นะคะ ดีมากๆ อืม ลืมไปนะคะ หลายๆคนนะที่เพิ่งอาจจะได้มรดกหรือว่าได้ในเรื่องราวของการเงิน ถ้าคุณสร้างบ้านช่วงนี้นะคะ ก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าดูเหมือนหลายๆคนก็มีเกณฑ์ที่จะสร้างบ้าน นะคะ อาจจะเป็นบ้านที่ บอกเป็นหลังที่สอง เป็นหลังที่สาม อะไรก็ตาม นะคะ คุณก็ทำได้นะคะ อืม เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วเนาะ ช่วงนี้นะ นอกจากการเงินแน่นนะคะ ความคิดโลดแล่น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ติดอย่างเดียว คนรักคุณนะ นะคะ ถ้าแยกกันอยู่ไปแล้ว ทะเลาะกันไปแล้ว ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตาม ขอบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้นะ ก็ยังไม่ได้เลิกที่จะทำ อะไรก็ตาม ที่อ่า เป็นเรื่องของ อบายมุข หรือว่าอะไรก็ตาม นะคะ ถามว่าเขา ทำไมไม่เลิก อืม อาจจะเป็นกรณีของคนที่เลิกไม่ได้เพราะว่าเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ถูกทิ้ง แยกกันอยู่ไปแล้ว ทะเลาะกันไปแล้ว แล้วแยกกันไปได้สักพักแล้วกลับมารู้ว่า คนที่ดีกับเราที่สุด คนที่เรารักที่สุด คนที่รักเราที่สุด คนที่ดูแลใจใส่เรามากที่สุด คือคนวันเสาร์ เพิ่งมารู้ตัวนะคะ อ่า ว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ย รู้สึกผูกพันกับคนวันเสาร์มากมายแค่ไหน จนอยากจะกลับมานะคะ ต้องบอกว่ากลับมาขอเริ่มต้นใหม่ กลับมาง้อ อืม อาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำนะคะ อืม อยู่ดีๆก็เดินทางมาหา หรืออยู่ดีๆนะคะ จากที่ไม่เคยมีข้อความอะไรเลย อยู่ดีก็ส่งข้อความมาให้ อืม ทำให้คุณแปลกประหลาดใจแน่นอนช่วงนี้ แต่ว่าเขาเองนะคะ ก็จะไม่ได้แบบ มาแบบปุบปับกระทันหันให้คุณแบบตกใจอย่างเดียวนะ นะคะ เขาจะลองเชิงก่อน แล้วก็ลองดูว่าเรานะคะ ซึ่งเป็นคนวันเสาร์นี้คุณจะแสดงออกยังไง คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะยังรักเป็นห่วงและอยากเริ่มต้นใหม่ไหมนะคะ ถ้าคุณไม่แล้วคุณแสดงออกแบบชัดเจนนะคะ เขาอาจจะแตะเบรกนิดนึงนะนะคะ เครียดนิดนึงนะ ในขณะเดียวกันก็จะทำให้คุณเครียดด้วยเช่นกัน เพราะว่าจากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธหรือว่าคุณจะยอมนะคะ เขาจะเดินหน้าตามตื้อตามง้อ ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ย เขาจะง้อ เขาจะตื้อ แต่ถ้าคุณยอมกลับไปคืนดีกัน สิ่งที่เขาเดินหน้าก็คือ การพยายามนะคะ พยายามให้ได้ทุกอย่างที่เขาเคยได้จากคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ อ่า การดูแลเอาใจใส่ให้กลับคืนมา เป็นเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลย เขาคาดหวังค่อนข้างมากนะคะ ว่าต้องได้ทุกอย่างกลับคืนมา อืม แต่ทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าทำไมเขาไม่เข้ามาตรงๆล่ะ ทำไมต้องมีการสอดแนม ต้องมีการแบบแอบดูแอบส่องก่อนนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็ อืม คอยดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ คอยดูห่างๆ แล้วชีวิตคุณโอเคหมดแล้วทุกอย่าง คุณดูดีคุณมีความสุขนะคะ คุณก็ดูพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณไม่ได้แสดงออกเลยว่าคุณเสียใจผิดหวัง หรือเศร้าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาที่เคยเลิกกับเขาไปแล้ว อืม เนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เขาเองอาจจะต้องวิตกกังวลนิดนึง ก่อนที่จะเข้ามาง้อ เขาต้องเช็คตามเช็คให้ชัวร์ก่อนแค่นั้นเองนะคะ เอาละ เรื่องราวค่อนข้างยาวเนาะ สิบสี่ นาทีกว่า ถ้าไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆกรณีนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ